สวัสดีค่ะ น้องดวงD เองค่ะ วันนี้นะคะ น้องดวงD จะพาทุกคนมาเช็คดวงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบสอง ราศี ราศีไหนจะปัง ดวงดี ส่งท้ายปีเสือ บอกเลยนะคะว่าแต่ละราศีเนี่ยดวงดีไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินและความรัก ใครที่คิดอะไรไว้ หวังอะไรไว้ก็จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่าเรามาเช็คดูพร้อมกันดีกว่าค่ะว่า ราศีของคุณจะยิ้มรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เหมือนกับราศีอื่นๆหรือเปล่า มากันที่กลุ่มราศีแรกเลยนะคะ นั่นก็คือกลุ่มราศีที่ดวงดียืนหนึ่ง ได้แก่ ราศีมังกร ราศีเมษ ราศีพฤษภ และราศีสิงห์ ถือว่าเป็นสี่ราศีที่จะโชคดีที่สุดในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ สิ่งใดที่ปรารถนา สิ่งที่หวัง สิ่งที่คิดเอาไว้ กำลังจะเป็นจริงแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ใครที่กำลังหางานใหม่ หรือกำลังจะได้เริ่มต้นงานใหม่ ก็จะประสบความสำเร็จ เรื่องของการเงิน ถ้าอยากได้เงิน รับทรัพย์รับโชค หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของความรัก ใครที่โสดก็จะได้พบรัก ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะรักกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ มาต่อที่กลุ่มที่สอง นั่นก็คือกลุ่มของดวงดีรับทรัพย์ นั่นก็คือราศีมีน ราศีกรกฎ ราศีตุล และราศีธนูค่ะ ราศีที่บอกมานี้บอกเลยว่าโชคดีเรื่องของการเงินมากๆ เพราะการเงินเนี่ยจะหลั่งไหลมาแถมยังเป็นโชคดีเกี่ยวกับการเงินโดยเฉพาะเลยนะคะ ใครที่มีกิจการค้าขายทำมาค้าขายขึ้น ใครที่กำลังริเริ่มทำธุรกิจก็จะมีลู่ทางในการทำเงินมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับใครที่ทำงานบริษัทก็จะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ได้รับโบนัสก้อนใหญ่ และมีเกณฑ์ของดวงในการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ มากันที่กลุ่มสุดท้ายนั่นก็คือกลุ่มของดวงดีความรักเลิศค่ะ ได้แก่ราศีกุม ราศีมิถุน ราศีกัน และราศีพิจิกค่ะ บอกเลยว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักไม่มีใครสู้สี่ราศีนี้ได้แน่นอน เพราะถ้าเป็นคนโสดมีเกณฑ์ว่าจะได้พบคนถูกใจ ตรงสเปค ตรงใจ แถมมีเกณฑ์ว่าจะได้หนุ่มไปเขาน์ดาวน์ด้วยแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่กำลังคุยคุยกันอยู่ ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เลื่อนสถานะเป็นคนรู้ใจ ใครที่มีคู่อยู่แล้ว จะได้ทำอะไรร่วมกัน มองอนาคตร่วมกันมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับดวง สิบสอง ราศีปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราศีแต่ละราศีก็จะมีดวงดีที่ไม่เหมือนกัน ใครที่ดวงดียืนหนึ่ง ใครที่ดวงดีรับทรัพย์ หรือใครที่ดวงดีความลับเลิศ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกน้องดวงD กันบ้างนะคะ วันนี้น้องดวงD ลาไปก่อน วันหน้ามีเรื่องอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามชมกันนะ บ๊ายบายค่ะ